วันนี้รีวิวกระติกน้ำของเด็กๆนะครับเอาไปโรงเรียน อันนี้ยี่ห้อ Diller นะครับ เดี๋ยวแกะไปคุยไปเลย ก็คือที่โรงเรียนเนี่ยเข้าเตรียมอนุบาลและคนเล็กผม เขาให้กระติกน้ำแบบมีหูหิ้ว ผมก็เลยเลือกยี่ห้อนี้มา ดูซิข้างในมีอะไรบ้าง เขาให้นี่มานะ ที่ล้างหลอด ล้างหลอด มีสายนะครับ รูปหมีน่ารักดี ข้างในนี้ก็มี เป็นถุงเก็บความชื้น บอกยี่ห้อ Diller น่าจะเป็นแบรนด์ของประเทศจีนนะครับ มิน BPA-Free ก็คือปลอดภัยไม่มีพวกอารมณ์ที่เรียกว่าเป็นพลาสติกตกค้าง ส่วนเวลาใช้เนี่ยเป็นแบบกด กดแล้วเด้ง แบบนี้ ซื้อมาสองสีสองลาย ราคาสองร้อยกว่าบาทสั่งใน Shopee มา อืมผมก็จะล้างไปคุยไป ก็คือที่ผ่านมาก็จะมี อันนี้เป็นของรู้สึกจะเป็น Contigo นะครับ ที่ใช้อยู่ของเดิม แต่ว่า Contigo เนี่ย เขาจะเป็นระบบอันนี้ ระบบถือ ก็คือ ก็ชอบใช้อยู่นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้อีกแบบหนึ่ง อันนี้คือเคยซื้อมาใช้นานแล้ว เป็นรูปไดโนเสาร์ แล้วก็มีหูหิ้วเหมือนกัน แต่ว่าจะซื้อเพิ่ม พอดีนี้มันเริ่มเก่าแล้ว เห็นไหมครับ มันออก เหลืองๆ ใช้ของใหม่ก็น่าจะดีกว่า อืมเดี๋ยวมาล้างกัน หรือว่าแกะกันดีกว่า
ฟิว
จีจีนนี่ขวดน้ำจีจีนรู้ปะ มามา จีจีนมามาอยู่ในลูก มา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 พาพาพาน้องหน่อยลูก อ๋อ เวลาใส่ต้องใส่ด้านนี้ ด้านนี้หรือเปล่า ใส่ถูกหรือเปล่า อืม ผมก็ไม่แน่ใจอย่างนี้อ๋อด้านนี้ โอเค ประกอบ นี้ ฝา เขาให้หลอดมา เป็นแบบสวมเข้าแบบนี้ น่าจะมีสองด้าน อันนี้ด้านนี้เป็นด้านแบบ ตัดตรง ตัวนี้เป็นด้านตัดเฉียง ตัดเฉียงก็อยู่ข้างล่าง
โคล่า
มันใส่ได้แค่นี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองแล้วก็หมุนเข้าไปดู แล้วก็จะสุดหลอดไปหลอดก็จะสุดที่พื้นพอดี ที่ฐานของกระติกน้ำก็จะดูดดูดน้ำได้ เหมือนจะทนน้ำน้ำอุ่นน้ำร้อนได้นะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศา หรือ เก้าสิบ องศา ประมาณนี้ ส่วนปริมาตรเนี่ยน้ำ สามร้อยห้าสิบ ซีซี สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กดปุ๊บ ใช้กดแบบกดลงไปเลย เวลาปิดก็ แบบนี้ มีหลายลายมาก อันนี้ลายหมี อันนี้ลายหมีมีอะไรเนี่ย เหมือนสตรอเบอรี่เหรอ แต่มันออกสีส้มๆนะ ก็คือที่ซื้อสองหลอด เอ้ย ที่ซื้อสองขวด เพราะว่า เวลาใช้นะครับ เราต้องใช้ วันละขวดใช่ไหมครับ แล้วเวลาล้างเนี่ย เราต้องรอให้แห้ง ถ้าแห้งสนิทอ่ะ ผมว่าก็เลยคิดว่าใช้สอง ใช้สองกระติกสองอันจะดีกว่า มันจะได้แห้งทัน เผื่อฉุกเฉิน สายนี้ปรับได้นะ ปรับได้ แล้วก็ เหมือนเดิม ด้าน ตัด เออ แต่ว่าตรงเนี้ยแอบ ใส่ไม่ ไม่คุ้นเคย ใส่ยากเหมือนกัน กระติก แล้วก็ส่วนที่ไม่ได้ใส่ข้างๆเนี่ย ให้จะมีสองด้าน ด้านนี้เป็นแบบ หลุมๆเข้ามา แบบนี้ อืม เสร็จละ ห้อยแล้วก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองเติมน้ำกันดูไหม เติมไม่เต็มนะ เดี๋ยวไปหยิบ เครื่องชั่งน้ำหนักก่อน เดี๋ยวผมไปหยิบถ่านก่อน อืมได้เครื่องชั่งมาเลยนะครับมาดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อน โอเค เปิดเครื่องก่อน เปิดติดไหม เอา มาทารุด หน่วยเป็นกรัม อันนี้กระติกเปล่าพร้อมสาย หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดกรัมก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งจุดห้าขีด อันนี้เติมน้ำไปก็เกือบเต็มนะ พร้อมสาย หนักประมาณ ห้าร้อยสี่สิบห้ากรัมก็ ห้าจุด สี่ห้า เกือบห้า ห้าจุดห้านะ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูที่เขาแถมนี่มีเขาแถมนี้ด้วยนะ ตัว ล้างหลอด ดูซิว่ามันจะล้างได้จริงไหม โอ้ ได้จริงๆด้วย โอเค พอดีเป๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองล้างกัน ส่วนเวลาล้างเนี่ย ผมจะไม่ค่อยใส่สายนะ เอาสายออก เพราะว่า ตัวนี้จะได้ไม่เปียก อืม คราวนี้ที่ต้องใช้แกะออกให้หมด เทน้ำออก เอาหลอดออก นี่อันนี้หลบไปก่อน ปิดก่อน วันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีนะครับ เปลี่ยน ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะ เขาว่ามันจะมีพวก อะไรเชื้อโรคสะสมอยู่ในนี้ นี่เปลี่ยนอันใหม่เลย อันนี้ก็ไปทิ้ง เอาไว้ข้างๆก่อน ก็ควรจะมีอันนี้ด้วย ใช้มีสามตัว ที่ล้างสามแบบ อันนี้เป็นตัวใหญ่ ล้างขวด ได้มาก็ต้องล้างนะ ครั้งแรกควรจะล้างแน่นอน แบบสิ่งตกค้างอะไรที่เกิดจาก กระบวนการผลิต นี่ภาษาจีนหมดเลย ล้างเท่าที่ล้างได้ อันใหญ่บางทีมันก็ซอกๆไม่ค่อยเข้า เราก็ต้องใช้ อันเล็ก อันนี้ใส่เครื่องล้างจานไม่ได้นะไอ ตัวกระติกน้ำเนี่ย ต้องล้างแบบล้างมือ ล้างด้วยมือ อืมก็ต้องล้าง ก็สุดท้ายตรงนี้หลอด เราล้างด้วยข้างนอกเนี่ยล้างด้วย ชิ้นใหญ่ไปก่อนแล้วก็ มีแปรงอันเล็กๆ อืมโอเค เอาลื่น อืดอืดไม่ออกโอเคออกแล้ว ไปแล้วหนึ่งอัน ที ล้างข้างในนี่ก็เป็นถือว่าสำคัญนะ เอาดึงออกเลยดีกว่าเออทีเดียวไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงขาดอกคือดึงเข้าไปแล้วออกทีเดียวเลย ตรงนี้ก็ต้องล้าง มันจุดที่ไม่ค่อยได้ล้างก็ต้องพยายามล้างให้ได้มากที่สุด สะอาด มันก็เอาน้ำปุ๊บน้ำจะได้พุ่งมา เสร็จไปแล้วหนึ่ง สอง ล้างไปเรื่อยๆ จนน้ำไม่สะอาด ก็คว่ำ คว่ำไว้ นี่หลอด ล้างฟองน้ำ อืมแล้วก็ล้างพวกแปรงให้เรียบร้อยแล้วก็ ต้องผึ่งให้แห้งด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่ผึ่งให้แห้งพวกนี้มันจะ มีความชื้นเชื้อโรค เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็ ผึ่งไว้แห้ง ใครจะซื้อตามเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้รายละเอียดใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์และสำคัญกดติดตามช่องไว้นะครับ